สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับมาถึงเดือนแห่งความรักแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าคนลัคนาราศีกุมนั้นจะมีเหตุอะไรต้องระวังแล้วมีเรื่องอะไรดีๆบ้างก่อนไปการฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงครับสำหรับท่านใดสนใจจะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับสามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับอาจารย์จะเปิดสอนในวันที่สามกุมภาพันธ์ครับและท่านใดที่สนใจนะครับใบดวงนางฟ้าราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็สามารถติดต่อกับแอดมินได้เลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะครับหรือส่งต่อขอแค่กดติดตามอย่างเดียวอาจารย์ก็ happy แล้วครับเราไปที่ด้านจิตใจกันครับดาวประจำตัวเป็นดาวราหูดาวราหูนั้นโคจรอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีกุมนั้นจะหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทองแต่ให้ระวังนะครับอะไรที่มันมีการลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนเวอร์วังอลังการมากจนเกินไปให้คิดดีๆนะครับหรือถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งลงทุนในช่วงนี้ครับดาวเสาร์ที่โคจรทับตัวนะครับทำให้ท่านต้องมีเรื่องที่จะต้องเดินทางไปต่างถิ่นเรื่องที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับท่านนะครับตลอดเวลาหลังจากวันที่ห้านะครับกุมภาพันธ์ดาวอังคารย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศทางหลักโหราศาสตร์แปลว่าพินทุบาทพินทุบาทแปลว่าไม่ดีเท่ากับว่าถ้าท่านจะลงทุนหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ต้องทำก่อนวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับเพราะหลังจากอังคารย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วจะอยู่ในภพวินาศจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมเท่ากับว่าเรื่องงานหรือเรื่องการลงทุนนั้นไม่น่าจะทำได้ในช่วงนี้แต่กับการสำหรับใครที่อยากย้ายงานเปลี่ยนงานมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์โคจรทับตัวดาวศุกร์ย้ายราศีดาวอาทิตย์เป็นดาวคนรักครับพอดาวคนรักโคจรมาทับตัวแน่นอนครับท่านจะเจอคนถูกใจหรือมีคนมาถูกใจท่านหรือจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับและคนที่เข้ามาในช่วงนี้ดาวอาทิตย์เจอกับดาวเสาร์นั้นได้คู่ธาตุไฟเพราะนั้นจะคบได้ทนคบได้ยาวคบได้นานครับและหลังจากวันที่สิบสี่ดาวพุธย้ายราศีดาวพุธนั้นเป็นดาวรายได้เสริมเป็นดาวการเริ่มต้นใหม่และก็เป็นดาวมรณะพอดาวพุธย้ายมาแบบนี้ท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นเดินทางไปต่างประเทศหรือนะครับปุตตะนั้นแปลว่าลูกเพราะฉะนั้นถ้าใครมีแฟนก็มีเกณฑ์ตั้งท้องหรือถ้าเพิ่งมีแฟนและยังไม่พร้อมให้มีการป้องกันไว้สักนิดนึงครับตัวท่านเองมีการมีเกณฑ์ตั้งท้องตั้งแต่วันที่สิบสี่ไปจนถึงวันที่สามมีนาคมเลยด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านจิตใจครับ ต่อมาครับเรามาดูเกี่ยวกับด้านการเงินกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์สามารถโอนมาได้ที่ PromptPay นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่โอนมาให้อาจารย์กินขนมนะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยด้านการเงินปรากฏว่าดาวการเงินเองเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสนั้นได้มหัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์พ่อค้านะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมแล้วแสดงว่าเรื่องการหาเงินนั้นดีมากๆเลยนะครับมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยพูดกันตรงๆนะครับมีเกณฑ์มีโชคลาภแบบไม่คาดฝันยิ่งดาวการเงินได้ราชาโชคมันจะเป็นช่วงที่หาเงินง่ายและดาวพฤหัสเองได้เกณฑ์กับดาวอาทิตย์และดาวพุธแสดงว่าในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้รายได้หลักและรายได้เสริมหรือมีเกณฑ์มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับและในช่วงอังคารกับพฤหัสยังคงเป็นเกษตรสลับเรือนอยู่สติปัญญาของท่านจะดีมากคิดอะไรทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองเสียทุกเรื่องและนะครับดาวอาทิตย์อย่างที่บอกเป็นดาวคนรักดาวพฤหัสเป็นดาวทรัพย์สินท่านก็จะมีเกณฑ์เลยครับมีแฟนในช่วงนี้แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหนึ่งจนถึงวันที่สิบสามมันจะเป็นความรักที่แบบไม่เปิดเผยสิ่งที่จะต้องระวังในการหาเงินหาทองในช่วงนี้คือดาวพุธที่โคจรอยู่ในภพวินาศคำพูดของท่านนั้นสำคัญมากเรื่องที่ไม่ควรพูดอย่าได้พูดอย่าได้ไปแซวใครอย่าได้ไปว่าใครหรืออย่าได้ไปคอมเมนต์เป็นเกรียนคีย์บอร์ดกับใครช่วงนี้การเงินดีแล้วอย่าให้ใครมาแช่งหรืออย่าให้ใครมาสร้างปัญหานะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบเก้า นั้นดาวเกตครับโคจรติดพิษนาคเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อของใหญ่ซื้อของมีราคาอาจารย์แนะนำให้เลยวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ไปก่อนนะครับแต่ว่าในช่วงแรกในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้านะครับอังคารกับพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนนะครับเงินไหลมาเทมาครับหลังจากนั้นอังคารย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศนะครับแสดงว่าท่านจะมีเกณฑ์ได้เงินจากงานที่ลับๆงานที่ไม่บอกใครหรือมีเกณฑ์อะไรครับไปคุยงานและย้ายงานตัดสินใจลาออกจากงานในช่วงนี้เรียกว่าเรื่องงานก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่นะครับสัมภาษณ์งานคุยงานลาออกจากงานได้แต่ถ้าจะแนะนำจากใจอาจารย์ยักษ์ให้ไปเริ่มงานหลังจากที่อังคารนั้นย้ายออกจากภพวินาศซะก่อนนะครับในช่วงนี้คุยงานเปลี่ยนงานพอได้ครับหรือถ้าจะเริ่มงานใหม่คุยงานก็เริ่มก่อนวันที่ห้าแต่พอหลังวันที่ห้าแล้วอังคารนั้นได้เกณฑ์มันจะทำให้ท่านนั้นหาเงินได้ดีหาเงินได้เยอะมากๆแต่อย่าไปเล่นการพนันอย่าไปลงทุนเช่นไปลงเทรดเงินทั้งที่เราไม่ได้มีความรู้ นะครับถ้าไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ไปเลยครับซื้อทองคำเก็บไว้ก่อนก็จะดีมากครับและหลังจากนั้นนะครับด้านความรักนะครับดาวอาทิตย์ย้ายนะครับและวันที่ สิบสาม กุมภาดาวศุกร์ย้ายราศีดาวศุกร์เป็นดาวศุภะและดาวศุกร์เป็นดาวพันธุแสดงว่าใครปักป้ายขายบ้านขายรถไว้จะมีเกณฑ์ขายได้หรือถ้าใครประกาศให้นะครับมีคนมาเช่าบ้านนะครับลองทำสื่อออนไลน์ดูจะมีเกณฑ์มีคนมาเช่าบ้านอาจจะเป็นต่างชาติต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับเข้ามาขอเช่าบ้านท่านในช่วงดังกล่าวนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าศุกร์ที่อยู่ในภพวินาศนั้นไม่ได้เสียแต่อังคารที่อยู่ในภพวินาศมันจะทำให้ท่านใจถึงเรื่องเงินเรื่องเงินนั้นดีมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีอะไรทำไปได้เงินแน่นอนแต่อย่าเพิ่งเริ่มทำอะไรใหม่ในช่วงนั้นและหลังจากนั้นดาวพุธก็ย้ายราศีนะครับเพราะนั้นอังคารกับศุกร์ที่อยู่ในภพวินาศนะครับระวังอย่างเดียวเลยครับอย่าไปให้ใครยืมตังค์หรืออย่าไปสิเนหาให้เงินใครในช่วงดังกล่าวนอกนั้นผมว่าดาวการเงินนั้นอยู่ในมุมดีหรือพูดกันตรงๆคือครึ่งปีหลังเนี่ยตั้งแต่มกรายันถึงมิถุนาเนี่ยไม่ได้มีมุมดาวอะไรจะทำให้คนลัคนาราศีกุมนั้นมีปัญหาเรื่องเงินเลยยกเว้นว่าดาวราหูคือดาวตัวท่านคือตัวท่านเองเนี่ยแหละจะทำให้เสียเงินหรือหมดเงินถามว่าราหูตรงนี้มันค้นทรัพย์ไหมมันก็ไม่ถึงกับค้นทรัพย์ท่านก็มีความมุ่งมั่นในการหาเงินแต่อย่าไปเอาเงินไปฝากใครไว้ลงทุนนะครับอย่าเอาเงินไปเสี่ยงโชคแค่นั้นก็พอครับมีอะไรทำไปอย่างไรเสียการเงินดีมากๆส่วนการรับลูกน้อง อาจารย์มองว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปสามารถรับลูกน้องได้นะครับส่วนการจะเริ่มต้นอะไรถ้ารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆหลัง ยี่สิบเอ็ด ไปไปนะครับสามารถเริ่มได้แต่ถ้าบิ๊กเบ้งใหญ่โตมโหฬารต้อง หนึ่งถึงห้า กุมภาหรือไม่ก็ สิบห้า มีนาเป็นต้นไปครับผมต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับดาวสุขภาพนั้นนะครับเป็นดาว พุธนะครับดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในภพวินาศแสดงว่าท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องหัวเข่านะครับระวังไม่นัดบอดใครเช่นปัดขวามานะครับไปกดถูกใจเขาอะไรต่างๆแบบนี้นะครับไปนัดเจอกันสองคนไม่ควรทำในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่นะครับและดาวมรณะนั้นนะครับซึ่งเป็นดาวพุธพออยู่ในภพวินาศมันจะเกิดแบบไม่คาดคิดมันจะเกิดแบบไม่คาดฝันเพราะฉะนั้นด้านการไปที่อโคจรผับบาร์คาราโอเกะที่ที่ไม่ควรไปอย่าได้ไปนะครับในช่วงนี้จะมีปัญหาและดาวพุธเป็นดาวคำพูดในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ก็ไม่ควรที่จะอะไรครับไปแซวใครนะครับระวังปากจะมีสี ระวังโดนลอบทำร้ายนะครับหรือบางทีอาจจะตบทรัพย์ก็ได้เพราะดาวมรณะนั้นส่งกระแสไปถึงดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินนะครับเพราะนั้นให้ระวังเรื่องการขับรถถ้าไปไหนไปทางหลักอย่าไปทางรอง นะครับระวังเรื่องคำพูดหลังจากนั้นวันที่ห้าดาวอังคารย้ายราศีครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับเวลาเจอใครไปไหนอย่าไปคนเดียวเอาเพื่อนไปด้วยขอให้เพื่อนไปด้วยนัดเพื่อนไปด้วยครับหลังจากนั้นวันที่สิบสามดาวอาทิตย์ย้ายราศีและวันที่สิบสี่ดาวพุธย้ายราศีทีนี้ดาวพุธโคจรมาทับตัวดาวพุธนะครับทับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวเสาร์เพราะนั้นการเดินทางไปไหนกับคนรักคู่ครองให้ระวังด้วยดาวพุธอยู่ธาตุลมให้ระวังเรื่องลมยางนะครับโดนแอบปล่อยลมหรือมีตะปูเข้าไปตามแล้วก็อย่าใจร้อนนะครับช่วงนี้ดาวอังคารอยู่ภพวินาศทำให้ตัวท่านนั้นใจร้อนหลังจากที่ดาวพุธย้ายราศีแล้วให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องลมเป็นหลักเลยนะครับและดาวพุธเดินเร็วเพราะฉะนั้นนะครับช่วงที่ไม่ดีของท่านเนี่ยจะเป็นแค่วันที่สิบสี่จนถึงวันที่สามมีนายี่สิบวันเท่านั้นเองนะครับแต่ช่วงที่หนักหน่วง hardcore ที่จะต้องระวังจะเป็นช่วงวันที่สิบสี่กุมภาจนถึงวันที่ยี่สิบครับช่วงนั้นดาวพุธนั้นเสวยตรียางเสาพอเสวยตรียางเสาแล้วถ้ามีเหตุเกิดขึ้นจะมีค่าใช้จ่ายสูงหรือเป็นอะไรที่ร้ายแรงครับหลังจากยี่สิบไปแล้วนะครับอาจจะเป็นแค่เป็นหวัดเล็กน้อยคัดจมูกเล็กน้อยมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้อากาศนิดหน่อยเท่านั้นเองครับและหลังจากวันที่สามมีนาพอดาวพุธย้ายราศีท่านก็จะกลับมา happy มีความสุขอีกครั้งหนึ่งเพราะดาวมรณะนั้นเข้าไปอยู่ในตำแหน่งประซึ่งมันจะไม่กล่าวถึงตัวท่านเลยครับ ต่อมานะครับเรามาว่าเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับด้วยความที่ในเดือนนี้เดือนกุมภาเดือนแห่งความรักดาวพฤหัสเองนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคและได้นะครับมหัทโนฤกษ์ทั้งเดือนเลยเท่ากับว่าไม่ว่าจะเริ่มงานตอนไหนนะครับผลตอบแทนเงินเดือนรายได้จะดีมากๆนะครับและถ้าจะย้ายงานในช่วงนี้คลิปนี้ออกตั้งแต่เดือนธันวาเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะย้ายงานในช่วงนี้อาจารย์แนะนำช่วงที่ดีที่สุดในช่วงเดือนกุมภาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากุมภาเป็นช่วงที่ดีมากเพราะอังคารกับพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนนะครับและนะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวศุภะโคจรมาอยู่ในภพลาภะด้วยแสดงว่าท่านก็จะมีเกณฑ์ที่รับสมัครไปแล้วมีอนาคตได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งมีความก้าวหน้าในชีวิตการงานนะครับแต่ถ้าจะนัดสัมภาษณ์งานนัดคุยงานในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ให้หลีกเลี่ยงวันอาทิตย์และนะครับวันพุธ ส่วนใครนะครับที่จะไปคุยงานย้ายงานลาออกจากงานและไปเริ่มงานใหม่หลังจากวันที่ห้ากุมภาพันธ์ฟังคลิปนี้แล้วย้ายไม่ทันแล้วอาจารย์แนะนำว่าลาออกได้แต่ต้องได้งานก่อนและควรจะไปเริ่มงานหลังจากวันที่สิบห้ามีนาไปแล้วเพราะว่าหลังจากวันที่ห้ากุมภาพันธ์ดาวอังคารนะครับจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศทางหลักโหราศาสตร์เราเรียกว่าพินทุบาทพินทุบาทแปลว่าไม่ดีเพราะฉะนั้น ในช่วงวันที่ห้ากุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบห้ามีนาต่อให้ได้รายได้ดีเงินเดือนเยอะเท่าไหร่มันจะมีปัญหาคือทำไม่ได้นานทำแล้วจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นช่วงที่ดีที่สุดของเรื่องงานคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กุมภาและรออีกทีหนึ่งคือสิบห้ามีนานะครับลักษณะงานในช่วงแรกจะเป็นงานที่ทำได้ทนงานงานที่ทำได้ยาวเป็นงานวางแผนงานที่ต้องติดต่องานที่ต้องทำกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและมีความยากในด้านการตัดสินใจนะครับแต่ผลตอบแทนค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่น่ามีปัญหาดาวพฤหัสที่เจอกับดาวเกตก่อนที่จะไปสัมภาษณ์งานคุยงานหรือเริ่มต้นงานอะไรแนะนำให้เอาของบวงสรวงไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บริษัทขอพรให้ทำงานดีๆก็จะช่วยด้านกำลังใจแล้วก็จะทำให้งานราบรื่นนะครับในช่วงที่อังคารยังไม่ย้ายราศีอย่าเริ่มงานวันอาทิตย์และก็อย่าคุยงานวันพุธนะถ้ามีการสัมภาษณ์งานกันก็หลีกเลี่ยงวันอาทิตย์และวันพุธนะครับหลังจากนั้นอังคารย้ายราศี นะครับเข้าไปอยู่ในภพวินาศเป็นอุดด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงที่อังคารย้ายแบบนี้นะครับมันจะมีงานต่างประเทศเข้ามาถ้าเป็นงานต่างประเทศนะครับตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่เก้ารับได้ครับแต่ถ้าเป็นงานที่ไม่ได้ไปงานต่างประเทศไม่ควรรับเข้ามานะครับและจุดน่ากลัวที่สุดคือไปแล้วไม่ได้งานคือวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับหลังจากนั้นนะครับถ้าตกงานอยู่หางานก็ยังมีเกณฑ์ได้งานอยู่ครับแต่งานที่อยู่ในภพวินาศมันจะเป็นงานเดินทางงานทางไกลหรือเป็นงานแบ็กออฟฟิศคือไม่เจอผู้เจอคนอะไรลักษณะนั้นค่าตอบแทนยังดีอยู่ตกงานหางานได้ครับแต่ถ้าย้ายงานย้ำนะครับถ้าต้องการย้ายงาน หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์และ สิบห้า มีนาเป็นต้นไปแต่ถ้าใครตกงานอยากหางานไม่มีรายได้ก็ทำไปก่อนครับแต่มันจะทำไม่ได้นานนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากวันที่สิบแปดไปดาวการงานได้ภูมิปาโลเลิกเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างหนักเป็นงานที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะแต่เงินเดือนดีก็ช่างมันทำไปก่อนส่วนการรับลูกน้องแนะนำให้หลังจากวันที่ ยี่สิบส อง นะครับขอโทษวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์รับได้แต่แนะนำให้รับเป็นเพศตรงข้ามเช่นท่านเป็นผู้ชายรับลูกน้องผู้หญิงท่านเป็นผู้หญิงแนะนำให้รับลูกน้องผู้ชายนะครับแต่ให้รับหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับถ้าจะเริ่มเมกะโปรเจกต์อะไร หนึ่งถึงห้า เป็นช่วงที่ดีมากๆหรือถ้าไม่ก็รอให้ดาวทุกอย่างนั้นย้ายออกจากภพวินาศไปให้หมดนะครับดาวจะย้ายออกจากภพวินาศไปในวันที่ สิบห้า มีนาเท่ากับว่าช่วงต้นเดือนนะครับเริ่มได้นิดนึงแล้วก็ต้องรอเดือนมีนาเลยครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับทีนี้เดี๋ยวนะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง นะครับ ความรักกันนะครับก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์จะโอนมาห้าบาทสิบบาทอะไรก็โอนมาได้ครับสามารถโอนมาได้ที่พร้อมเพลย์เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันกันด้านความรักนะครับตอนนี้ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคนรักนั้นโคจรอยู่ในภพวินาศนะครับคนที่เข้ามาจะเป็นหน้าใหม่ไม่เคยคุยหรือจะเป็นคนต่างชาติต่างประเทศนะครับแต่ถ้าดูตามนี้อาจารย์มองว่าคนที่เข้ามาในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามนั้นจะต้องเป็นคนที่คบกันแล้วรู้กันแค่สองคนไม่เปิดตัวหรืออาจจะพ่อแม่เธอรู้พ่อแม่ฉันรู้แต่เพื่อนไม่รู้ให้เพื่อนไปสังเกตเองอาจจะเป็นรักที่ลงโซเชียลไม่ได้คนที่เข้ามานั้นจะมีข้อดีคือเป็นคนที่เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีนะครับมีรายได้หลายทางและนะครับดูตามนี้จะต้องเป็นคนที่เดินทางค่อนข้างบ่อยหรือทำงานต่างประเทศทำงานต่างถิ่นครับหลังจากนั้นวันที่ห้านะครับดาวอังคารย้ายราศีช่วงนี้อังคารย้ายเป็นพินทุบาทแล้วต้องระวังเลือกคนผิดนะแต่เนื่องจากอังคารเอง นะครับเป็นดาวการงานเพราะฉะนั้นอาจจะเจอจากการเดินทางไปทำงานติดต่อลูกค้าต่างถิ่นต่างประเทศคนที่เข้ามาหลังจากวันที่ห้านะครับอาจจะเป็นคนที่เจอกันต่างถิ่นและมีเกณฑ์จะจีบติดค่อนข้างสูงนะครับต้องระวังคำพูดอย่างเดียวครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นนะครับดาวพุธอยู่ในภพวินาศตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ว่าง่ายๆหนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยคนลัคนาราศีกุมต้องระวังความปากหมาของตัวเองนั่นเองนะครับส่วนคนที่เข้ามานะครับหลังจากวันที่ห้าเป็นต้นไปจะเป็นคนที่โมโหร้ายสักหน่อยต้องระวังครับหลังจากนั้นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์ย้ายราศีพอดาวอาทิตย์ย้ายราศีครับคนที่เข้ามานั้นอาจารย์ยังไม่แนะนำครับเพราะดาวอาทิตย์นั้นเสวยตรียางเสาตรียางเสานั้นจะมีความไม่ดีห้าอย่างด้วยกันท่านจะเจอครบห้าอย่างเลยหรือจะเจออย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นในนี้ครับครับคำว่าตรียางเสาคือหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ โมโหร้ายนะครับยาเสพติดการพนันหรือทำอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหลังจากวันที่สิบสามกุมภาจนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาอาจารย์ยักษ์ยังไม่แนะนำนะครับส่วนคนที่เข้ามาในช่วงนี้ เนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นประมันอาจจะเป็นคนที่โสดแฟนเผลอหรือโสดไม่จริงต้องระวังอ่ะอาจารย์ขอข้ามไปวันที่ยี่สิบอ่ะวันที่สิบสี่ก่อนครับอ่ะพุธย้ายแล้วก็หลังจากนั้นวันที่นะครับ วันที่ยี่สิบสามกุมภาเป็นต้นไปละนะครับพอยี่สิบสามกุมภาดาวอาทิตย์จะเสวยเทวีฤกษ์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะครับเป็นคนที่ดีและเป็นคนเนื้อหอมเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็ศีลเสมอท่านนะเพราะฉะนั้นถ้าจะแนะนำรักดีๆในช่วงนี้น่าจะเป็นหลังจากวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเท่ากับเจอรักดีๆที่สามารถเปิดตัวได้จะกลายเป็นวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับห้าวันเพราะเดือนกุมภามันไม่มีสามสิบเอ็ดวันเนอะเพราะฉะนั้นห้าวันตรงนี้ท่านจะเจอรักดีๆเข้ามานะครับคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ทำงานต่างถิ่นทำงานต่างประเทศรายได้ค่อนข้างดีและถ้าท่าน ไม่มีการป้องกันก็จะมีเกณฑ์มีน้องค่อนข้างสูงนะครับก็คือง่ายๆมีเกณฑ์มีบุตรในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นก็ให้ระวังหน่อยนะครับคนที่เข้ามาจะค่อนข้างดื้อนิดหนึ่งนะครับก็แต่ว่าศีลเสมอท่านอาจารย์ว่าทัศนคติลักษณะนิสัยน่าจะไปกันได้ครับ มาที่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วมุมแห่งการเลิกลากันไม่มีแต่ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่อ่าสิบสามกุมภาต้องระวังสุขภาพของแฟนเป็นอันดับหนึ่งการเงินในช่วงแรกไม่ดีนักหลังจากนะครับวันที่สิบสามกุมภาเป็นต้นไปการเงินของแฟนท่านจะดีมากๆแล้วก็นะครับด้านคำพูดก็จะดีขึ้นมุมแห่งการทะเลาะกันมีในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามกุมภาเท่านั้นเองครับนอกนั้นไม่ได้มีการทะเลาะกันส่วนถ้าใครตกงานอยู่นะครับแฟนท่านนั้นมีเกณฑ์ได้งานตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามเลยส่วนการย้ายงานก็คงใกล้ๆกันก็คือนะครับถ้าเริ่มวันที่หนึ่งถึงห้าไม่ได้ก็ต้องรอวันที่สิบสามเอ่อสิบห้ามีนาเป็นต้นไปส่วนด้านสุขภาพช่วงที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาให้ระวังสุขภาพแล้วก็หัวเข่าหลังจากวันที่สิบสามกุมภาเป็นต้นไปให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจโควิดไข้หวัดใหญ่ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือโรคทางเดินหายใจครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีกุมฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ